ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก แต่ถามว่าวันนี้ นะครับ ถ้าอยากเข้าใจเรื่องขายตรงซิงเกิลลองไปหาความรู้เพิ่ม หาตัวแทนได้เปอร์เซ็นต์ไหมครับ เขาไม่ได้เปอร์เซ็นต์นะครับเขาจ่ายเป็น volume ครับ เขาจ่ายเป็น volume ครับ เขาจ่ายเป็นผลต่างครับ คำว่าผลต่างเป็นอะไรครับก็คือว่าตัวคนน่ะนะครับคนเนี้ยนะครับตัวสมมติตัวผมเนี่ย นะครับตัวผมเนี่ย เป็นระดับสูงนะครับเพราะผมขายมาเยอะผมมีลูกทีมเยอะผมไปหาคนเอาไว้เยอะมาซื้อสินค้าเยอะจนยอดขายผมอะได้เป้าผมได้ส่วนลด 40% ผมไปแนะนำคุณ คุณเพิ่งเข้ามาใหม่คุณเพิ่งจะซื้อสินค้าคุณได้ส่วนลดแค่ 10% ผมมีผลต่าง 30% เช่นคุณซื้อสินค้า 1,000 บาท 1,000 บาทคุณได้ส่วนลด 10% คุณก็จ่ายแค่900 บาทแต่ผมนะผมได้ส่วนลดอยู่ที่ 40% มีผลต่างจากคุณคือ 30% บริษัทจะต้องจ่ายผมจากยอดคุณให้ผมเนี่ย นะ300 บาท60 บาทบริษัทเก็บเข้าบริษัทเป็นค่าสินค้าค่าดำเนินการค่าอะไร แต่อันเนี้ยมันเป็นค่าการตลาด อันนี้เขาเรียกซิงเกิล ได้จาก rate ราคาสินค้าถูกต้องครับได้ผลต่างจาก rate ราคาของสินค้า ผมถึงได้บอกไงว่ามันเป็นซิงเกิลมันไม่ได้เป็น MLM แต่คนที่มาพูดข้างในอ๋อเคนี้ไปได้เปอร์เซ็นต์เท่านี้ใจนี่ไงไปแนะนำได้เท่านี้ เขาเอา volume ทั้งหมด มาคิด นะครับถ้าคุณบอกว่านะครับถ้าคุณบอกว่าบริษัทดิไอคอนน่ะเป็นขายตรงคุณช่วยตอบผมหน่อยครับว่าบริษัทดิไอคอนใช้แผนการตลาดแบบไหน ถ้าคุณบอกว่าบริษัทดิไอคอนเป็นบริษัทขายตรงคุณช่วยตอบผมหน่อยว่าบริษัทดิไอคอนใช้แผนการตลาดขายตรงแบบไหน ช่วยตอบหน่อยครับ พี่เก่งจังเพิ่งมาเคยฟังเข้าใจแผนการตลาดของ The iCon ผมไม่ได้เข้าใจแผนการตลาดของ The iCon ครับ แต่ผมเข้าใจแผนการตลาดของซิงเกิลผมเข้าใจแผนการตลาดการขายตรง เขาจะตอบได้ไหม ถ้าบอกว่าบริษัทนะครับ The iCon เป็นบริษัทขายตรงช่วยตอบผมหน่อยว่าบริษัท The iCon ใช้แผนการตลาดแบบไหน หรือถ้าคุณไม่รู้ว่าไอ้แผนการตลาดขายตรงอ่ะมันเป็นแบบไหนได้อ่ะผมให้เลือก choice ให้ก็ได้อ้าว นะครับคุณลองช่วยตอบหน่อยผมหน่อย Star Step Uni Level Binary Ternary Matching อ่ะแค่5อย่างพออ่ะ คุณช่วยตอบหน่อยครับว่าวันนี้บริษัท The iCon ใช้แผน Star Step ใช้แผน Uni ใช้แผน Binary ใช้แผน Ternary หรือใช้แผน Matching ช่วยบอกกับผมหน่อยครับ แล้วที่จับ โดนรวบหมดไม่ทราบว่าบริษัทจดทะเบียนการค้าอะไรครับแล้วที่จับโดนรวบหมดคือโดนรวบอะไรครับคุณอย่าเยอะ เขาจับข้อหาอะไรครับ นะครับแล้วเขามีความผิดยังครับศาลตัดสินยังครับ อะบริษัทจดทะเบียนอะไรบริษัทจดทะเบียนการค้าอะไร บริษัทก็จะจดทะเบียนการค้าการขายอยู่แล้วครับ งงเลยใช่ไหมครับ ช่วยตอบผมหน่อยครับถ้าบอกว่าบริษัท The iCon เนี่ย นะทำการขายแบบตรงนะไอ้ทนายแต่ละตัวที่ออกมาบอก ไอ้พิธีกรรายการต่างๆถ้ามึงบอกว่าบริษัท The iCon เป็นบริษัทขายตรงช่วยตอบหน่อยว่าบริษัท The iCon ใช้แผนการตลาดอะไรของบริษัทขายตรง ช่วยตอบหน่อย นะ เพราะอะไรครับเพราะมันตอบไม่ได้ครับ เพราะมันคิดว่าเป็นขายตรงครับ เพราะมันไม่รู้ครับ พี่เอกสุดยอดตอบคำถามด้วยคำถาม นะ คืออธิบายให้มันนะเขาเรียกว่าอะไรบางทีเราอธิบายให้มันนะมันก็จะเถียงไปข้างนู้นก็คือต้องใช้วิธีนี้แหละ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้ามีใครออกมาพูดอีกนะ ว่า The iCon เป็นบริษัทขายตรงนะผมจะถามนะช่วยตอบหน่อยผมสิครับว่า The iCon ใช้แผนการตลาดอะไรที่ทำขายตรงเนี่ยใช้แผนการตลาดอะไร เพราะดิไอคอนมันไม่มีแผนการตลาด มันไม่มีแผนการตลาด มันเป็นซิงเกิลมันไม่มีแผนการตลาด ขายขาดไหมคะ ถามถูกใจครับ ขายอะไรขาดไหมคะหมายถึงยังไงครับขายขาดไหมคะคืออะไรครับ คุณหญิงกีรกุลอะไรกีรติกุลเนี่ยครับขายขาดไหมคะคืออะไรครับ
ขายได้ไหม
ไม่รู้จริงต้องไปหาข้อมูลก่อนครับพากันง่วงหมดงงหมดเลยขายตรงแบบพีระมิดค่ะเห็นรายการเขาว่ามาก็รายการเขาว่ามาก็ไอ้นั่นอ่ะรายการมันโม้ รายการมันไม่รู้เรื่องรายการมันมั่ว คือผมบอกเลยครับ ไอ้รายการน่ะมันมั่วมันไม่รู้จริง แล้วมันก็ออกมาพูดแล้วทำให้คนเข้าใจผิด คุณธเนศวงศาเจ้าพ่อขายตรงช่วยตอบ ให้แล้วในรายการโหนกระแสครับ คุณธเนศตอบว่าอะไรครับ คุณธเนศตอบว่าอะไรครับ เพราะที่คุณธเนศตอบก็คือซิงเกิลครับ ขายของให้ลูกทีมแล้วเอาไปทำการตลาดเองใช่ครับ เขาว่าเอา5หารครับ นะครับถ้าเขาว่าอย่าพึ่งครับ ถูกใจครั้งพี่พูดได้ดีขอบคุณครับผมต้องบอกเลยครับว่าผมถึงได้บอกไงว่ามันมั่ว นะครับที่บอกว่าเป็นลิมิตพีระมิดอะนะครับ คือจำเขามา จำเขามาจำเขาพูดมาแล้วก็คิดอยู่ในหัวว่ามันคือพีระมิดมันคือพีระมิดมันคือพีระมิด ถูกป่ะจุดประสงค์เดียวคือบริษัทดิไอคอนมันต้องผิดบริษัทดิไอคอนมันต้องไปแชร์ลูกโซ่บริษัทดิไอคอนมันต้องเป็น money game บริษัทดิไอคอนมันหลอกลวงบริษัทดิไอคอนมันโกงคือคิดอยู่แค่นั้นไง แต่คำถามคือ ศาลเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ ศาลเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้ถ้าขึ้นศาล แล้วบริษัทดิไอคอนอธิบายแผนการตลาดให้ศาลฟังจบเลยครับ จบเลยครับ มันจะไม่โดนข้อหาฟอกเงินทันทีครับไม่จะโดนข้อหาแชร์ลูกโซ่ไม่โดนอะไรเลยครับ ขายก็ขายกับคุณธเนศ2 ปี ไอคอนเขาเน้นการขายแต่สอนการทำการตลาดนะเพื่อขยายลูกทีม คืออย่างนี้ครับ คืออย่าไปกลัวบอกว่าเราไม่ขายยังไงก็แล้วแต่การตลาดแบบนี้เราจะเป็นซิงเกิลหรือเป็น MLM มันก็ต้องขยายลูกทีม หาลูกทีมมาเพื่ออะไรครับเพื่อใช้เขาใช้สินค้าเพื่อจะให้ซื้อสินค้า ถูกต้องไหม ไม่ได้หาลูกทีมให้เขามาลงเงินเฉยๆแล้วไม่ได้สินค้าเมื่อไหร่ล่ะเราต้องการหาคนมาใช้สินค้าให้หาคนมาช่วยเราขาย ถูกต้องไหม วันนี้การหาคนคือหาคนให้เขามาใช้สินค้าหาคนมาช่วยกันขายไม่ได้หาคนให้เขามาลงเงินถ้าเกิดหาคนให้เขามาลงเงินแล้วไม่ได้สินค้าแล้วไม่ได้ใช้สินค้าอันเนี้ยเขาเรียกว่ามันนี่เกมอันเนี้ยเขาเรียกว่าแชร์ลูกโซ่ เพราะเน้นหาคนมาเพื่อให้เอาเงินมาลงแต่ไม่มีสินค้าแต่วันนี้เราหาคนเพื่อมาซื้อสินค้าเราหาเงินเพื่อคนเพื่อมาใช้สินค้าเราหาคนเพื่อจะมาขายของ ผิดตรงไหน อย่ากลัวครับอย่ากลัวบอกว่าเราหาคนครับ เราก็บอกเลยครับหาคนครับ ก็หาคนให้มาซื้อสินค้าไงหาคนให้มาช่วยขายไง ไม่ดีเหรอ หาลูกทีมเป็นตลาดแบบตรงไหมครับถามเป็นความรู้ครับ ตลาดแบบตรงก็ด้วยครับขายตรงก็ด้วยครับได้ทั้งสองอย่างครับ ได้ทั้งสองอย่างครับการตลาดแบบตรงก็หาลูกทีมครับ การตลาดแบบตรงก็หาลูกทีมซิงเกิลก็หาลูกทีม นะครับซิงเกิลก็หาลูกทีม นะครับ เครือข่ายขายตรงก็หาลูกทีมเหมือนกันเอาหลักง่ายๆครับ คุณรู้จักซิงเกอร์ไหมครับ คุณรู้จักซิงเกอร์ไหมครับ รู้จักซิงเกอร์ไหม รู้จักเครื่อง บ้านกรองน้ำไหม รู้จักสยามทีวีไหม ถ้าคุณรู้จักคนพวกนี้ ถามว่าซิงเกอร์เขาหาตัวแทนจำหน่ายไหม เขาหาคนไหม เขาหาตัวแทนไหม หาไหมซิงเกอร์ สยามทีวีเขาหาตัวแทนไหม หาคนขายไหม อ่ะ มัน money game เหรอแบบนั้นอ่ะ มันเป็นธุรกิจไม่ดีเหรอแบบนั้นอ่ะ ถูกต้องไหม นั่นแหละครับ เอาง่ายๆคือระบบเนี้ยมันคือระบบเซลล์ ไปเคาะขายตามบ้านแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์ นะครับขนาดเซลล์นะครับเอาง่ายๆเป็นเซลล์ถูกต้องไหมเอาแค่เซลล์นะคุณลองคิดดูเป็นเซลล์ มีหัวหน้าเซลล์ไหม หัวหน้าเซลล์ ขายได้น้อยแต่ทำไมรายได้เยอะฝ่า ลูกเซลล์ล่ะ ฮะ หัวหน้าเซลล์ขายได้น้อย แต่ทำไมเวลาค่าคอมออกมา ทำไมได้เยอะฝ่าลูกทีมอ่ะ ได้เยอะฝ่าลูกน้องอ่ะ ก็นี่ไงก็เหมือนกันนะไอเนี่ยนะครับดิไอคอนเนี่ยก็คือดูแลทีม แต่คนไปแปลงไงว่ามันเป็นมันนี่เกะมันเป็นขายตรงอย่างงู้นอย่างนี้ ถูกต้องไหม เพราะอะไรครับในสมองคิดเอาไว้แล้วว่าดิไอคอนคือขายตรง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 ถามว่าเขาใช้แผนการตลาดแบบไหน ไม่รู้แต่มันเป็นขายตรงอะแล้วเขาใช้แผนการตลาดไม่รู้ แล้วขายตรงมีแผนการตลาดแบบไหนบ้างไม่รู้แต่รู้มันเป็นขายตรง ใช่ไหม คือบริษัทดีไอคอนอะเป็นบริษัทขายตรง แล้วเขาใช้แผนการตลาดไหนไม่รู้อ้าวแล้วไอ้ขายตรงอ่ะมันมีแผนการตลาดแบบไหนบ้างไม่รู้ แต่มันเป็นขายตรงอ่ะ แต่มันเป็นขายตรงอ่ะแล้วมาจากไหนเขาเล่ามา เขาบอกมาเขาพูดมา ไม่เอานี่ ไม่เอาดิ ถูกใจอย่างแรงเลยครับขอบคุณมากครับเขาเล่ามานะครับ ผมบอกแล้วไงผมกล้าพูดไงถ้าวันนี้ถ้าจะพูดกับผมนะครับเรื่องนี้นะครับคุณเอาข้อมูลมาแย้งผมให้ได้ นะครับ ถ้าจะบอกว่าผมโม้นะครับ นะถ้าจะบอกว่าผมโม้ก็ได้นะครับผมบอกเลยครับ ผมเขียนแผนการตลาดขายตรงได้อะครับ คุณอยากได้แผนแบบไหน อยากได้แผนยังไง เงื่อนไขการจ่ายยังไงแล้วแม้กระทั่งว่า ให้ผมทำเอกสาร ไปขออนุญาตกับสคบโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียว ในการจ่ายให้สคบน่ะ90 วันผมได้ใบอนุญาตได้ คุณจะจดแบบไหนแบบตรงแบบขายตรง ผมทำให้ได้หมด แผนการตลาดถูกต้องเป๊ะไอ้นี่เป๊ะ ทุกบริษัทมีแผนการตลาดเขาบอกเป็นแบบ ร่ามโซ่เราฉลาดเราก็เชื่อทุกบริษัทมีแผนการตลาด ถูกต้องไหม นะแล้วที่บอก เคลียร์ชัดมาก นะครับ ถ้าแบบตรงง่ายเลยครับ <laughs> นะครับแต่ถ้าเป็นขายตรงเนี่ยนะครับถ้าเป็นขายตรงเนี่ยนะครับมันต้องมีแผนการตลาด เมื่อแผนการตลาดแล้วต้องอธิบายให้ได้ว่าแผนการตลาดอะ จ่ายค่าคอมกี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ของ PV กี่เปอร์เซ็นต์ของ BV กี่เปอร์เซ็นต์ของบาท แผนการตลาดทั้งหมดเนี่ยองค์ประกอบของแผนการตลาดที่คุณเซตขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น รายได้ข้อ1รายได้ข้อ2รายได้ข้อ3รายได้ข้อ4รายได้ข้อ5รายได้ข้อ6รายได้ข้อ7รายได้ข้อ8รายได้ออเซลอะไรก็แล้วแต่คุณต้องอธิบายให้ได้ว่าทั้งหมดเนี่ย จ่ายเป็นกี่บาทของเงิน จ่ายเป็นกี่บาทของ PV จ่ายเป็นกี่บาทของ BV นะครับถ้าได้จากเรทส่วนต่างเท่านั้นอันเนี้ยเขาเรียกว่าซิงเกิล นะครับหรือแบบตรงการตลาดแบบตรง แต่คนตอนนี้ก็เข้าใจผิดเพราะไอ้ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งมีความรู้เชี่ยวชาญเรื่องการตลาดบอกว่าไอ้การตลาดแบบตรงเนี่ยคือขายผ่านออนไลน์เท่านั้น คือขายผ่านออนไลน์เท่านั้น คือห้ามขายถึงตัวคนนะครับห้ามให้คนไปขายให้ตัวเองขายออนไลน์ผมบอกเลยอันนี้ตลกเหตุผลเพราะอะไรครับ ไอ้บอกให้ขายออนไลน์เนี่ยนะครับมันเพิ่งจะมีมาปีพ.ศ. 2545เพราะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีการขายออนไลน์ เขาก็เลยจดตัวนี้มานะครับแล้วจริงๆคุณไม่ต้องมีแผนการตลาดอะไรแต่ถ้าคุณจะขายออนไลน์คุณต้องจดทะเบียนในการขายออนไลน์ด้วย นะครับ แต่ไอ้แผนการตลาด เขาเรียกว่าอะไร ซิงเกิลนะครับหรือการตลาดแบบตรงเนี่ยแล้วก็ การตลาดขายตรงเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งมันจะมีมาปีพ.ศ. 2545มันมีมานานแล้วตั้งแต่แอมเวย์เข้ามาใหม่ๆนู่นกี่ปีแล้ว30กว่าปีแล้ว นะครับ ใครรู้จักไอ้นี่มันครับโสมเกาหลีตังกุจับ รู้จักครับ นั่นแหละ แอมเวย์ก็หาตัวแทนญาติก็ทำอยู่จนเลิกใช่ครับตั้งแต่ ซิงเกอร์กับเนชั่นแนล มาค่ะนั่นแหละครับแผนการตลาดของดิไอคอนก็เหมือนกับกิฟฟารีนและอื่นๆนั่นแหละครับ แต่มีแม่ทีมไปหาคนมาลงทุนถูกต้องครับอันนี้คือจุดบอดอันนี้คือจุดบอด คือจุดบอดการให้มาเปิด dealer 200,000 โดยที่หลายๆคนเนี่ย ยังไม่เข้าใจธุรกิจแล้วยังไม่รู้ แต่แม่ทีมน่ะอันเนี้ยคือการเปิด 200,000 น่ะมันเป็นช่องให้แม่ทีมอ่ะไปหลอกให้คนมาซื้อเยอะๆเพื่อตัวเองจะได้ค่าคอมไง แต่จุดประสงค์นะครับจุดประสงค์ของบริษัทเนี่ยผมคิดว่าจุดประสงค์ของบริษัทเนี่ยต้องการที่จะให้เหมือนกับว่า dealer เนี่ยนะครับเพื่อจะได้ซื้อของจำนวนเยอะๆจะได้ส่วนลดเยอะๆแล้วเวลาคุณเอาไปขายเนี่ยคุณจะได้มีกำไรเยอะเขาเลยเปิดเป็น dealer เพราะเปิดเป็น dealer แล้วก็เป็นอะไร2,500เนี่ยก็จะได้ส่วนลดส่วนหนึ่งถูกต้องไหม25,000นี่ก็ได้ส่วนหนึ่ง250,000ก็ได้ส่วนหนึ่งถูกต้องไหมส่วนลดอ่ะ แต่ไอ้แม่ทีมเนี่ย มันไปแปลงเจตนาของบริษัท โดยการที่อะไรครับให้ลูกทีมซื้อเยอะๆเพื่อตัวเองจะได้ค่าคอมเยอะๆหรือค่าผลต่างเยอะๆ นะครับผมถึงได้บอกไงว่าจุดเนี้ยสำหรับผมถ้าผมจะติดิไอคอนผมติจุดนี้ ว่าให้คนเปิด dealer เนี่ย ง่ายเกินไป จึงทำให้ นะครับเป็นช่องว่างให้แม่ทีมไปหลอกคนมาเปิด จริงๆแล้วการเปิด dealer ต้องมีเงื่อนไขเช่นคุณจะต้องมีนะครับ คุณจะต้องมีสมมตินะครับคุณจะเปิดทุกคนเนี่ยเข้ามา ใหม่ ได้แค่ 2,500 หมดเลย เป็นตัวแทนทุกคนเลย 2,500 หมดเลย 2,500 หมดเลย หลังจากที่คุณเป็น 2,500 แล้วคุณจะขึ้นเป็น 25,000 ได้คุณต้องมี 2,500 กี่คน คุณต้องแนะนำคนอ่ะ 2,500 กี่คนคุณถึงจะมีสิทธิ์ขึ้นไป 25,000 แล้วหลังจากนั้นคุณต้องมี 25,000 กี่คนคุณถึงจะได้มีสิทธิ์ขึ้นไปกิน 250,000 ไม่ใช่วันนี้ จู่ๆปุ๊บคุณมาซื้อเลยแต่ก็ถามว่าในแง่อีกแง่หนึ่ง นะครับอีกแง่หนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่มีแบบนี้ไอ้คนที่ขายเก่งอะไรเก่งฝ่าจะได้ลูกทีมฝ่าจะได้อะไรมันก็ยากแต่บางคนขายเก่งเนี่ยไม่ได้สนใจเลยนะว่า จะต้องไปหาลูกทีมหรืออะไรแต่ฉันขายได้ฉันขายเก่งฉันไม่สนใจเลยแต่ฉันเปิด 250,000 มาเพื่อฉันได้ส่วนลดเยอะๆแล้วฉันได้ไปขายเก่ง มันก็จะตัดโอกาสของคนเหล่านี้ ถูกต้องไหม ไอ้การที่เปิด 250,000 ได้มันมีทั้งผลดีและผลเสียผลเสียมันก็คือเอาไปหลอกกันได้แต่ผลดีก็คือสำหรับคนที่ขายได้คนที่เคยขายอยู่แล้วแล้วคนรู้ว่าช่องทางขายอยู่แล้วหรือคนที่เขาเรียกอะไรมีลูกค้าอยู่แล้ว นะครับเขาสำเร็จได้สำหรับคนเก่งนะครับเนี่ยฮะ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีถูกต้องไหมฮะเพราะอันเนี้ยมันเป็นซิงเกิลไงเพราะซื้อจำนวนเยอะๆมันได้ส่วนลดเยอะ ต้องมีจุดแก้ไขถูกต้องครับอันนี้ก็ต้องมีจุดแก้ไข จีน่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่ลงทุนแล้วได้ราคาถูกสรุปว่าคือสันดานแม่ทีม <laughs> ถูกต้องครับ เมื่อทุกคนมาลงทุนกันเยอะๆสุดท้ายสินค้าขายไม่ออก ทุนคนจะเป็นแม่ทีม เมื่อทุกคนมาลงทุนกันเยอะๆสุดท้ายสินค้าขายไม่ออกทุกคนจะเป็นแม่ทีม ในดีมีเสียในเสียมีดีครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับอาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก่อนจะเปิด250,000เนี่ย อาจจะมีแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร ตั้งเขาเรียกว่าอะไรตั้งแผนกคัดกรองอ่ะเนื้อออกป่ะ อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้คือใครจะเปิดก็ได้แต่มีแผนกคัดกรองก่อน ว่าคุณเข้าใจไหมคุณรู้ไหมคุณอะไรไหม อะไรเนี้ยถูกต้องไหมแล้วค่อยเขาเปิด 250,000อันนี้ก็เป็นทางแก้ไขได้ คือทุกคนสามารถเปิดได้ถูกต้องไหมแต่ก็มีเขาเรียกอะไรมีฝ่ายคัดกรอง เพื่อไม่ให้ไปโดนหลอกมาเปิดเฉยๆ นะครับ อย่างเงี้ยอันนี้ก็สามารถแก้ได้ครับ ระบบ MLM ช่องโหว่เยอะครับไม่มีช่องโหว่ครับ ไม่มีช่องโหว่ครับสำหรับผมนะ ต้องไหนครับให้เข้าใจธุรกิจก่อนแล้วค่อยเปิด 250,000 ใช่คุณอารู้สึกรู้จริงได้ความรู้เลยคืนนี้ขอบคุณครับโอเคครับตอนนี้ก็ 4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวยังไงขอตัวก่อนโอ้โหวันนี้แบบเอาแบบยาวๆเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ ทุ่มครึ่ง เรามาเจอกันใหม่ติดตามเรื่องนี้ไป อย่าเบื่อกันนะตามกันแบบยาวๆเพื่อมันจะได้เป็นบทเรียนเพื่อจะได้เป็นไอ้นี่นะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าเรื่องนี้มันเงียบหายไปเดี๋ยวมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกวันนี้เรามาติดตามกันเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วที่เราวิเคราะห์กันว่ามันเกิดขึ้นจากสื่อใช่หรือไม่ เรามาคุยกันและที่สำคัญนะครับ คลิปนี้นะครับอันเนี้ยพอผมลงไลฟ์แล้วมันก็ไม่สามารถจะไปย้อนดูได้อะไรได้ถูกต้องไหม แต่เดี๋ยวผมจะตัดนะครับเป็นคลิปสั้นๆคลิปละ10 นาที10 นาที10 นาทีเนี่ยไปลงที่ช่อง YouTube นักรบไม้กระดกแล้วก็จะทำเป็นอัลบั้มไว้ว่าวันนี้ของวันที่26มีของวันที่25ของวันที่เท่าไหร่อ่ะทั้งหมดเนี่ยแล้วคุณอยากจะไปดูตรงไหนอยากจะเอาตรงไหนไป เขาเรียกว่าอะไรถ้าคุณทำการตลาดอยู่หรืออะไรอยู่หรือบางทีคุณเอาไปไม่รู้จะอธิบายยังไงก็เอาคลิปเนี้ยแชร์ไปให้คนเขาฟังว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยอันเนี้ยถ้ามันเป็นประโยชน์นะ ก็สามารถเข้าไปเอาได้ครับแชร์ไปได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ